รีวิวการทำเลสิกสายตาครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตค่ะ วันนี้แพรมาทำที่โรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์นะคะ เลือกทำกับคุณหมอศศิใหญ่สว่าง ซึ่งวิธีการที่แพรเลือกทำอ่ะแพรเลือกทำแบบ Relex Smile ซึ่งอันเนี้ยจะใช้วิธีการเลเซอร์ข้างละ ยี่สิบ วินาที พอมาถึงโรงพยาบาลนะคะ เราก็มาตรวจวัดสายตากันก่อน จากนั้นนะคะเราก็เข้าไปวัดความหนากระจกตาค่ะ และเราก็มารอให้หมอนะคะ ตรวจประเมินสภาพตา แล้วก็เลือกวิธีการทำเลสิกต้องบอกก่อนเลยว่าถึงจะไม่ได้เห็นแพรใส่แว่นในคลิปนะคะ แต่จริงๆแพรเป็นคนที่สายตาสั้นและมีสายตาเอียงด้วยค่ะ และหลังจากที่พบหมอนะคะ ก็เจออุปสรรคอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือเป็นคนที่มีอาการตาแห้งนะคะ และกระจกตาค่อนข้างบาง แต่โชคดีค่ะ ยังสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้นะคะ คุณหมอก็ให้ตัดสินใจว่าจะทำวันนี้เลยหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็อธิบายเรื่องต่างๆเกี่ยวกับตาของเราค่ะ รวมทั้งบอกวิธีการทำเลสิกแบบต่างๆ และขนาดของแผล ซึ่งวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะทำ Relex Smile ค่ะ ขนาดของแผลจะอยู่ที่ สองถึงสาม มิลนะคะ จากนั้นเราก็มาหยอดยาขยายม่านตากัน โดยขั้นตอนนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ โดยตานะคะก็จะเบลอๆ และน้ำยาหยอดนะคะจะทำให้รู้สึกแสบตานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีพี่พยาบาลค่ะมาแนะนำการดูแลตัวเองหลังจากทำเลสิกให้และหลังจากที่ครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็กลับมาตรวจตากับคุณหมออีกรอบเช็คค่าสายตาค่ะ ซึ่งสายตาก็เท่ากับที่ตรวจไปในรอบแรกเลย และจากนั้นนะคะ คุณหมอก็ตรวจจอประสาทตา ซึ่งทุกอย่างนะคะปกติหมด เสร็จแล้วนะคะ พี่พยาบาลก็มาหยอดยาหุบม่านตาให้เราค่ะ ซึ่งของที่นี่นะคะ ถ้าตรวจแล้วไม่มีอะไรมีปัญหาก็สามารถตรวจตอนเช้าและทำเลสิกช่วงบ่ายต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นแพรก็เดินไปชำระเงิน แล้วก็รับยาเตรียมเอาไว้ก่อน ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จนะคะ เราจะนอนพักยาวๆเลย นี่ก็แวะไปทานข้าวกลางวันก่อนค่ะ กินให้อิ่มๆเลยนะคะทุกคน และจากนั้นนะคะ พอถึงช่วงบ่ายเราก็ขึ้นมาล้างหน้า cleansing รอบดวงตาทำความสะอาดกันก่อนนะคะ ซึ่งใกล้ๆห้องทำนะคะ เขาก็จะมีห้องล้างหน้า มีผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าให้ ก็สามารถฟอกตาล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการหยอดยาชาที่ดวงตาค่ะ ในการหยอดครั้งแรกจะแสบๆหน่อย แต่หยอดไป สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็จะไม่รู้สึกแสบแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าห้องไปทำเลสิก โดยตาหนึ่งข้างนะคะ จะใช้เวลาทำประมาณ ยี่สิบ วินาที ซึ่งวิธีการทำนะคะ เขาจะมีเครื่องถ่างตาให้ และให้เรานะคะมองตามจุดไฟ เสร็จแล้วก็เกร็งตาค้างไว้แป๊บเดียว แทบจะไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ และพอทำเสร็จเขาก็จะมีที่ปิดตาครอบตาไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ พอทำเสร็จนะคะ ก็จะมีรถเข็นไปส่งที่รถค่ะ แล้วก็ขึ้นรถกินยาแก้ปวด ยานอนหลับ แล้วรีบกลับไปนอนนะคะ พักฟื้นสักหนึ่งคืน วันต่อมาก็มาตรวจตาอีกรอบ ซึ่งการมองเห็นนะคะ จะมองเห็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกยังไม่เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ แต่ว่าจะเห็นชัดขึ้นภายในหนึ่งเดือน ช้าสุดคือ สาม เดือนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมองเห็นช้ากว่าการทำเลสิกแบบปกตินะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือแผลเล็กลดโอกาสการติดเชื้อและไม่มีผลข้างเคียงในอนาคต แพรเลยเลือกตัดสินใจทำวิธีนี้ค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องสายตาลองปรึกษาคุณหมอศศิกันดูได้เลยนะคะ